สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำอะไรนะ วันนี้วันนี้ทานมาทำอะไรครับ
ทำนี่ครับการทดลองครับ
อืมเป็น
มี มีมี
เป็นโค้กนี่นะครับ แล้วเราก็จะเอามาใส่กับเมนทอสเพื่อให้มันระเบิดว้างออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทีวี T and T ที วี Channel นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำตอนบ่ายสองกว่านี่แหละ <laughs> ล้มล้มล้ม เดี๋ยวมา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 ทบทวนอุปกรณ์ก่อน อันนี้คือโค้กเป็นโค้กที่ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเมนทอส เมนทอส แล้วก็ใส่ขวดเปล่าๆนะครับ เอ้ยเรามาเริ่มทำกันเลย
ว่า ใส่อะไรก่อน
อย่างแรกนะครับ เราต้องใส่โค้กเอ้ย เราต้องใส่โค้กไปก่อน ถือ ถือ ถ่ายไว้
ไม่ใส่เฮ้ยจีใส่กบ
ถือ นี่นะครับ ถ่ายโค้ก เราก็ได้
แล้วโคกครับนี่
ไอ้โค้กระเบิดว่ะ
นี่ก็ใส่เมนทอสครับเมนทอสมีสองอันครับ นี่อันแรกครับนี่เมนทอส อันนี้ก็เป็นแบบเมนทอสครับเมนทอสอันแรก ก็มีเมนทอสสองอันแบบนี้ครับ นี่
นี่ครับ มา
ก็เทนะครับนี่ครับ
ถ่ายดูก่อน
โอเคครับ อย่าให้ขวนะครับ
ดูหกนิดเดียวก็ได้ไหม
นี่ นี่
อุ้ย ตอนนี้ก็จะระเบิดแล้วค่ะ
นี่ก็ใส่เมนทอสนะครับนี่เมนทอส
นี่ครับ นี่นี่นี่เป็นห้อง
ที่ถ่ายที่สาม
เตรียมตัวใส่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเทอีกนิดนึง
นี่
อ่ะเทเดี๋ยวถือก่อน
อุ้ยไม่น้อย
มาครับ ใส่ เราใส่แค่นี้ครับ ต่อไป
โอเค เดี๋ยวไปมัน
มา เราก็จะแบบเริ่มใส่กันเลยนะครับ
ต้องแกะครับ แกะไงก็ไม่รู้ครับ นี่ครับแกะเป็นแบบนี้ครับจะใส่ค่ะนี่ว่าจะระเบิดไหมครับ
เฮ้ยใส่วิธีละเม็ดเลย ตื่นเต้นอ่ะ
นี่ครับคงแกะให้มัน ใส่คีเม็ดก็ได้นะ
นี่นะครับ เราจะเริ่มกันแล้วครับ
ใส่คีเม็ดกี่เม็ดครับ กี่เม็ดครับ
แล้วแต่เลย เมนทอสเป็นสีขาว สีเมน เป็นมินนะครับ ก็จะแกะออกมาเลย เนี่ยเป็นมิ้น แล้วเราทำการเริ่มใส่กันเลยนะครับ เอาเอ้ยจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว โอ้ สวยงาม
น้ำ
สวยงาม ใส่อีกใส่อีกปึ๊บ
ใส่เยอะๆเลยนะจริง
ใส่ให้หมดเลย
ที่
นี่นะครับซิล ตอนนี้มันมันซ่ามาก เราใส่มิ้นลงไปในตรงนี้แล้วครับ
ฟัง
ว้ามันระเบิดอีกแล้ว ระวังนะครับ
ที่อันนั้นเก็บ
เดี๋ยวเทให้หมดเลย
เฮ้ย เก็บก่อนที่อย่าเพิ่งใส่โอ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็แป๊บนึงไงเทพร้อมกันเลยมันจะไม่เปิด โอ้ยฉันทำเอง โอ้ย
โคนคุณทำนิสัยเหมือนละครจริงเลยดู
ใส่ครับ
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ระเบิดแล้วนะ เราต้องลองขวดใหญ่บ้าง มา
มาขวดเลยครับขวด
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย เดี๋ยวแกะมาหมดก่อนที่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่ง
เมียน
แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม
เราต้องเขย่าแป๊บนึงขอปิดก่อนขอปิดขวด
เป็นลิ้นครับ นี่เป็นลิ้นนะครับเป็นสีขาวนะครับ สองก็เป็นแบบนี้ครับอ่านเป็นลิ้นครับ ใช้หมดเลยครับทุกคน
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ระเบิดแล้วนะครับ
นี่ครับ
ดูเหมือนว่าเราจะใช้ขวดใหญ่แทนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเท มิ้นเต็มเลย
มิ้นนะครับ
ตอนนี้มิ้นพวกนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองดูก่อน เอ้า เอ้า เฮ้ย อู้ ระเบิดเฉย โอ้ระเบิดเฉยเลย
ว้า ใส่ ใส่
ปิดฝาก่อน
โอ้ยที
เราต้องเขย่าเราต้องเขย่า
จะปิด ปิดทำไม พี่ โอ้ยมันไม่มันไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะระเบิดแล้วเขย่า เขย่าต่อสิ
โอ้ย
เอ้ยลอง
โอ้ยพี่
ลองดูเขย่าก่อนทุกคนดูนี่ครับ
พี่ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยเฮ้ย
ใส่ไม่ต้องหมดก็ได้ไหม
เห็นไหมมันไม่ระเบิดเลยมันทอดก็หมดแล้วด้วยเว้ย พี่เนี่ยทำให้พี่ไม่หูเลยเนี่ย
ก็ ก็คุณเอาแต่บอกสั่งผมนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไม่ให้มาทำช่องด้วยเลย มาผมจะเขย่าดู
นี่ครับ ไม่รู้จะระเบิดไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณถือคุณถือถ่ายถ่ายผมด้วย ถ่ายผม
เรื่องเขย่าครับมันจะระเบิดครับตรงนี้ครับ อืม นี่ครับ ผมเนียวตั้งให้ครับ
ดูเหมือนว่าเมนทอสเราจะอยู่ใต้นี้หมดเลยนะ
นี่มันทัดอยู่ใต้นี้หมดเลยครับ นี่ครับ Excuse you มันคือช่องวีทีชิโน่ครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะไม่ระเบิดละ
นี่คือ ช่องวีทีชิโน่ทัน
เดี๋ยวนี้นะครับ
นะมัน เป็นเทียครับเฮ้ วู้น้ำโค้กผมกระต่ายโค้กผมกระต่ายโค้ก
ถ่ายเทถ่ายต่อ
โค้ก นี่ครับ
มีขวดอีกขวดหนึ่งนะครับไปเอามาไป
ไม่โค้กเก็บโค้ก
อย่าเพิ่งหยุดคลิปนะ
นี่ครับโค้ก เมื่อกี้ผิดครึ่งเลยเหรอขอโทษครับ นี่ครับ พี่ชายผมกำลังเดินครับ มันทอดก็เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้เลย มันทอด
มาแล้วครับ
นะครับ พี่มาแล้ว นี่ครับ
มาแล้วทุกคน
ระเบิดครับระเบิด ใส่ นี่ใส่แล้วครับ ไม่ขอโทษครับ
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับดูทุกคน
นี่ครับไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ พี่ชายผมเองครับ นี่ก็คือส่วนขยะที่กองนะครับ นี่กองไว้ครับนี่คือรถแม่เราครับนี่เสียนี่นี่รถสองคันครับ ตับ มีเยอะครับแม่เรา พ่อเรามีน้อยครับมีคันนึงครับ เป็นรถ เซียว
คนโอ๊ยเดินไปไหนกัน
นี่ค่ะ มืดนะครับตรงนี้ มืดมากเลยครับนี่ ไม่เห็นอะไรเลย คือหลังคาหลังคาสวยไหม เป็นลายๆเลยครับ นี่ก็คือครับ เดี๋ยวผมช่วยใส่ครับผมช่วยพี่ชายใส่ขอโทษ พี่ชาย ช่วยใส่ครับ ขอบพี่ชายเดี๋ยวช่วยครับ คือส่วนที่เหลือครับ มีส่วนที่เหลือนะครับ มีหมดแล้ว
โอเคครับ
อืม